สวัสดีคนรักปลาคนรักไม้น้ำทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นอนูเบียส ซึ่งเป็นไม้น้ำยอดนิยมอันดับต้นๆ อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีเลี้ยงที่ถูกต้องนะครับ เลี้ยงยังไงไม่ให้ตาย ทำไมต้องเลี้ยงติดกับขอนไม้ติดกับหิน และแนะนำวิธีติดต้นอนูเบียสเข้ากับขอนไม้ด้วยนะครับ จะเลี้ยงง่ายหรือยากไหมไปดูกันเลยครับ คลิปที่แล้ว อี พี แปด ผมได้แนะนำต้นบาโคบ้าให้เพื่อนๆได้รู้จักแล้วนะครับ ใครยังไม่ดูก็ไปติดตามดูได้เลยนะครับ
ต้นอนูเบียส ไม้น้ำเลี้ยงง่าย ตายยาก ชอบเกาะขอนไม้ มีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปแอฟริกา บริเวณแอฟริกากลางและแอฟริกาตะวันตกนะครับ สำหรับคนเลี้ยงปลาสวยงามคงรู้จักไม้น้ำที่ชื่ออนูเบียสเป็นอย่างดี เพราะเป็นไม้น้ำยอดนิยมที่นิยมนำมาประดับตู้ปลาเป็นอย่างมาก เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่ามันสามารถปลูกในน้ำได้ ปลูกในตู้ปลาได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดิน ไม่ต้องมี co ทู ก็สามารถอยู่ได้ ต้องการแสงน้อยและชอบเกาะขอนไม้ ซึ่งขอนไม้นั้นก็เป็นของตกแต่งที่เกิดมาคู่กับตู้ปลาอยู่แล้วนะครับ และตู้ปลาของหลายท่านก็ไม่ได้ใช้ดินนะ หรือแทบจะเป็นตู้โล่งๆ มีแค่ขอนไม้กับอนูเบียสติดขอน มีทรายที่พื้นตู้นิดหน่อยก็สวยแล้วครับ เรียกได้ว่าขอนไม้กับอนูเบียสนั้นเกิดมาเพื่อตู้ปลาเลยละครับผม อนูเบียสนั้นเป็นไม้น้ำที่โตช้ามากนะครับ ลักษณะใบจะหนาคล้ายกับต้นพลูด่าง แต่ใบเขียวสดกว่า ออกดอกเป็นช่อขนาดเล็ก ต้นอนูเบียสมีถิ่นกำเนิดในบริเวณเขตร้อนในทวีปแอฟริกา ดังนั้นประเทศไทยจึงเหมาะมากที่จะเลี้ยงอนูเบียสนะครับ นิยมนำเอาต้นอนูเบียสมาปลูกกับขอนไม้ชนิดจมแล้วนำไปตกแต่งตู้ปลา ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะทำให้สวยงามได้ขนาดไหนนะครับอนูเบียสก็มีหลายชนิดหลายสายพันธุ์เหมือนต้นไม้น้ำชนิดอื่นๆนะครับ ซึ่งมีหลายชนิดผมก็คงพูดได้ไม่หมดนะครับ ยกตัวอย่างสายพันธุ์ง่ายๆที่เราเห็นทั่วไปเช่น อนูเบียสนานาหรืออนูเบียสแคระหรืออนูเบียสเพอร์ตี้นะครับ แต่ละสายพันธุ์จะแตกต่างกันชัดเจนในเรื่องของขนาดและสีของใบนะครับ มีทั้งใบใหญ่ใบกว้างใบเล็กใบเรียวใบรูปหัวใจก็มีนะครับ เพื่อนๆลองไปค้นหาข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมดูนะครับ
วิธีการเลี้ยงต้นอนูเบียสนั้นจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะครับ สำหรับผมคิดว่าง่ายนะ เพราะว่าผมเคยผ่านการเลี้ยงมาแล้ว
แต่สำหรับมือใหม่คงต้องใช้คำว่ายากนิดนึง เพราะอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ อนูเบียสสามารถปลูกได้ในลักษณะครึ่งบกครึ่งน้ำ คือรากอยู่ใต้น้ำ ใบอยู่ในอากาศ หรือที่เรียกว่าใบบก ส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงไม้น้ำขายในประเทศหรือส่งออก เขาจะเลี้ยงแบบครึ่งบกครึ่งน้ำ โดยวิธีการที่เรียกว่าไฮโดรโปนิก หรือไม่ก็โดยวิธีเลี้ยงแบบอควาโปนิกนะครับ ก็เพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยง เพราะว่ามันจะโตเร็วมาก เลี้ยงโดยการให้แสงธรรมชาติจากดวงอาทิตย์เลย ไม่ต้องเปลืองค่าไฟ และข้อดีอีกอย่างของการเลี้ยงครึ่งบกครึ่งน้ำก็คือไม่ต้องเจอปัญหาตะไคร่ เพราะว่าตะไคร่ไม่เกาะใบบกนะครับ และก็มีใบน้ำบางชนิดเขาจะเลี้ยงบนดินเลยนะ เป็นดินชื้นๆ ไม่ต้องเปลืองน้ำ ไม่ต้องมากังวลเรื่องน้ำ ไม่ต้องทำระบบน้ำวน ตัดปัญหาเรื่องน้ำเสียออกไป นั่นแปลว่าถ้าเราซื้อไม้น้ำมาใหม่ๆ อาจจะเจอเป็นใบบกนะครับ แต่คนขายที่เลี้ยงแบบจมน้ำก็มีเหมือนกันนะครับ ให้ถามคนขายให้ดีๆนะว่าเป็นใบบกหรือใบน้ำ ยิ่งใบน้ำจะแพงกว่าใบบกนะครับ เพราะต้นทุนในการเลี้ยงจะสูงกว่าใบบกนะ ใบบกกับใบน้ำจะมีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันด้วยนะครับ คือใบมันจะไม่เหมือนกันนะ หน้าตาของมันจะแตกต่างกันเลย คิดดูว่าถ้าหยิบมาวางใกล้ๆกัน จะนึกว่าคนละต้นคนละชนิดกัน แต่ความเป็นจริงเป็นต้นเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันที่ใบมันจะแตกต่างกันนะ ใบบกพอเอามาจมน้ำมันจะสละชีพผลัดใบบกทิ้งไปแล้วแตกยอดใบน้ำออกมาแทน ซึ่งนี่ก็เป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของพืชต้นไม้น้ำทั่วไปเลยครับ มือใหม่อาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมใบมันค่อยๆละลายหายไป ต้องคอยสังเกตให้ดีๆนะครับ ถ้ามีใบละลายแต่ยังมีใบใหม่แตกยอดออกมาด้วย ก็หายห่วงได้เลยครับ เพราะนั่นแสดงว่ามันเอาตัวรอดในน้ำได้แล้ว แต่ก็มีบางท่านเลี้ยงแล้วใบละลายหายไปเลยนะครับ เรียกว่าจมน้ำตายไปเลยก็มีครับ ก็เลยถือว่าเลี้ยงยากนะครับสำหรับมือใหม่นะสำหรับต้นอนูเบียส ยิ่งตู้ที่ไม่มี ซี โอ ทู ด้วยโอกาสจมน้ำตายก็มีได้ครับ แต่มันไม่ได้ตายง่ายๆนะครับ แต่ใบจะค่อยๆละลายทีละใบอย่างช้าๆ ก็มีเวลาพอให้เราสังเกตดู และรู้ตัวทันว่ามันกำลังจะไปแล้ว รีบให้การช่วยเหลือด่วน สำหรับผม ผมชอบซื้อต้นไม้น้ำที่เป็นใบบกมากกว่านะ เหตุผลง่ายๆ ก็เพราะมันถูกกว่านั่นเองนะครับ และผมก็ชอบดูพัฒนาการของเขาตอนที่เขาผลัดเปลี่ยนจากใบบกเป็นใบน้ำด้วยครับ มันเพลิดเพลินใจดี และเราเลี้ยงแบบมีแสงจากหลอดไฟ แอล อี ดี และ ซี โอ ทู ให้เขาด้วย ถ้ามี ซี โอ ทู เอาใบบกมาจมน้ำรอดแน่นอนครับ ผมการันตีได้ การเลี้ยงอนูเบียสควรมีไฟประเภทกำลังไฟวัตต์ต่ำๆนะครับ แสงไม่มาก เพราะว่ามันโตช้า ถ้าเจอแสงจ้ามากๆตะไคร่จะมาเกาะใบของมันนะ สีจะซีดจางไม่เขียวเข้ม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเลี้ยงยากนะ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงอนูเบียสรวมกับต้นไม้น้ำชนิดอื่นๆ อาจจะเจอปัญหาเรื่องแสงไฟ ถ้าแสงน้อย ต้นไม้อื่นอาจจะตาย ถ้าให้แสงมากอนูเบียสจะตาย เพราะตะไคร่มันเกาะกินใบของมันนะครับ ตะไคร่จะมาเกาะใบเยอะ ให้ใส่ปุ๋ยน้ำบ้าง ต้นจะได้ดูไม่โทรม การเลี้ยงอนูเบียสให้ฟอร์มสวยงามนั้นก็ถือว่ายากอยู่นะ ผมเคยเลี้ยงอนูเบียสแบบไม่ต้องใช้ ซี โอ ทู ก็อยู่ได้นะ แต่มันโตช้าหรือเหมือนชะงักไม่โตไม่แตกยอดเลย และไม่ต้องหวังเลยว่ามันจะแตกฟอร์มสวยงาม ดังนั้นผมมักจะแนะนำว่าต้นไม้น้ำส่วนใหญ่ควรให้ ซี โอ ทู จะดีกว่านะครับ การขยายพันธุ์อนูเบียสก็ง่ายมากนะ มันจะแตกหน่อออกมาแล้วก็ตัดแยกหน่อมันมาขยายพันธุ์ได้เลยครับ ติดกับขอนไม้เอา ใช้สาย cable tie มารัดก็ได้ครับ ข้อควรระวังในการเลี้ยงอนูเบียสนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเจอปัญหาตะไคร่เกาะใบเพราะแสงเยอะเกินไปนะครับ อนูเบียสจะชอบแสงไฟน้อยนะ เราก็แก้โดยการปลูกต้นอนูเบียสให้มันอยู่ใต้ต้นเงาของต้นไม้น้ำชนิดอื่นๆก็ได้ครับ หรือปลูกติดแถวโคนแถวขอนไม้เพื่อหลบแสงก็ได้ ถ้าเราปักรากของอนูเบียสลงดินตรงๆ อาจจะเจอปัญหารากเน่านะครับ เขาจะชอบเกาะขอนไม้มากกว่าเกาะหินก็ได้นะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะเลื้อยลงมาตามขอนไม้แล้วมุดลงดินเองแบบนี้รากจะไม่เน่านะครับ และวันนี้ผมก็จะมาตัดแต่งต้นอนูเบียสของผมสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันสูงยาวจนเลยพ้นผิวน้ำมาแล้ว จะใช้ cable tie นะครับ สายรัดสีดำเพื่อให้สีมันเข้ากับสีของขอนไม้นะครับ และใช้ง่ายด้วยนะครับ ใช้เส้นเดียวก็พอแล้ว ผมจะไม่ใช้กาวไม่ใช้สายเอ็นไม่ใช้ด้ายนะครับ เหตุผลก็เพราะว่ามันใช้ง่ายกว่าวิธีอื่นที่กล่าวมานั่นเองนะครับ สาย cable tie ก็เป็นสีดำด้วยก็เข้ากับขอนไม้ด้วยนะครับ